สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอนนะครับ นักคำนวณนะครับอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาสมาชิก นะครับมาคำนวณสูตรระยะสั้นนะเป็นสูตรเลขเด่นวิ่งล่างตัวเดียวนะครับมาได้ทุกหลักเด้อสมาชิกเด้อ ระยะสั้น นะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับ ใครชอบสูตรใหม่ นะครับชมดูสูตร ดูคลิปให้มันจบเดี๋ยวผมมีสูตรวิธีทำช่วงท้ายให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมอันนี้สูตรที่1ในคลิปนี้ นะสูตรที่1ในคลิปนี้ นะครับร้อยบน ไม่ใช่ วิ่งล่างตัวเดียวนะ มาต่อกันกับสูตรที่2ฮะวิ่งล่างตัวเดียวเหมือนกันนะสมาชิกนะในคลิปนี้มี2สูตรนะ วิ่งล่างระยะสั้นทั้ง2สูตรเลยนะครับใครชอบก็ <coughs> นะครับ ระยะสั้นนะครับ ระยะสั้น นะครับวิ่งล่าง เป็นสูตรใหม่นะครับทั้ง2สูตรเหมือนกันครับวิ่งล่างมาได้ทุกหลักเด้อ ก็ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอน นักคำนวณฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแอดทอน ได้ทำสูตรดีๆ ได้ทำคลิปดีๆ มาให้สมาชิกได้รับชมกันด้วยนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะคำเตือนนะ ทางช่อง เป็นเพียงสื่อ แนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูล ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะครับสมาชิกนะ ทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลนะครับผมลงให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางชอบจัดขัดผ่านนะครับ <coughs> ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ สูตร มีเข้ามีหลุด นะครับพิจารณาเอาเองนะครับไม่ชอบสูตรไหนปัดผ่านปัดผ่าน ถ้าชอบสูตรชอบตัวเลขชอบสูตรไหนก็แคปไว้แคปไว้ประมาณนี้นะฮะ <laughs> เอามาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อน เด็ดวิ่งล่างตัวเดียวนะระยะสั้นงวดแรกสูตรได้เลขหนึ่งผลออก51ฮะ1ครับ มาที่หลักหน่วยล่าง งวดแรก ถูกใจก็แคปไว้แคปไว้นะครับไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านเลื่อนผ่านนะครับ <coughs> งวดที่2ครับสูตรได้เลข3ครับผลออก2 3 3มาที่ หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่2 มาต่อมางวดที่3ฮะสูตรได้เลข1ตัวเดียวผลออก51 1มาที่หลักหน่วยล่าง ชอบมาหลักหน่วยล่างไง <coughs> 3งวดแล้วมาที่หลักหน่วยล่าง ครับ งวดที่4ฮะ สูตรได้เลข0นะผลออก50 0มาที่หลักหน่วยล่างอีกงวดที่4ครับ ถูกเป็นงวดที่4ระยะสั้น5งวด นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรได้เลข5ตัวเดียวผลออก5 4งวดนี้มาที่หลัก10ฮะ5 <coughs> วิ่งล่างตัวเดียว โอ้ยสมาชิก ตั้งแต่เริ่มเดือนใหม่มาเนี่ย <coughs> ตั้งแต่เริ่มเดือนใหม่มาวันที่เท่าไหร่วันที่8ที่9มา วันที่10เนี่ยโอ้โหอากาศโคตรร้อนเลยมันเดือน เมษาเลยนะก็รักษาสุขภาพด้วยเด้อสมาชิกเด้อ ระวังเป็นลมเป็นแรงนะอย่าออก <laughs> ครับ <coughs> ไปดูวิธีทำฮะ วิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่1ในคลิปนี้ เนี่ยวิธีทำ นำหลัก10ล่าง1ครั้ง บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้ง บวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก2ครั้ง แล้วก็บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรนี้ นะครับเอาบวกกันดู5 3ลงท้ายเลข8ครับ8 9ลงท้ายเลข7ครับ7 0ได้7 7บวก0อีกได้7 7บวก5ลงท้ายเลข2 2บวก5นะครับลงท้ายด้วยเลข7นะ วิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่1ฮะได้เลข7ใครชอบเลข7เหมือนผมก็จัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่านครับ มันเลข7เนี่ยมันจะไปชนกับสูตรเก่า ที่ผมลงให้ใน คลิปแรกมั้ง หลังจากหวยออกลองไปย้อนดูนะครับ งวดคลิปเก่าสูตรเก่า งวดนี้ก็ได้เลข7เหมือนกันนะ สูตรเก่านะครับ สูตรใหม่นี้ก็ไปชนที่เลข7สูตรที่1นะครับชน ได้เลข7นะครับ วิ่ <coughs> งล่างระยะสั้นสูตรใหม่ จะไปชนกับสูตรเก่าด้วยนะครับงวดประจำวันที่16นะครับทับ3ทับ68รอลุ้นกันจะมีเลข7หรือเปล่าล่างนะครับ ทีนี้ไปนะครับต่อกันกับสูตรที่2ในคลิปนี้ฮะล่างตัวเดียวเหมือนกันนะครับระยะสั้น สั้นสัดกุดดุดนะครับไม่ยาวนะครับ <laughs> เดินระยะสั้นๆ5งวดนี่แหละมานะครับ <coughs> ใครชอบ วัดดวงแล้วก็ระยะสั้นๆนะครับไม่ยาวนะครับก็เข้ามาดูคลิปนี้เด้อสมาชิกเด้อล่างตัวเดียว5งวดครับ งวดแรกสูตรได้เลข1ฮะสูตรที่2นะครับ ผลออก51เฮ้ยผิดประกายอะ ครับ 1มาที่หลักหน่วยล่างนะ ถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดที่2นะครับสูตรได้เลข2ตัวเดียวฮะพนออก2 3 2มาที่หลัก10ล่าง ครับ ถูกงวดที่2 10ล่าง10ล่าง ตัวเดียวสูตรที่2เทียบชนให้ในคลิปนี้นะครับ งวดต่อมางวดที่3ฮะสูตรได้เลข5ฮะพนออก5 1ครับ5ก็มาที่10ล่างครับถูกเป็นงวดที่3สูตรระยะสั้นสูตรระยะสั้น นะครับสมาชิกนะสูตรระยะสั้น งวดต่อมางวดที่4ฮะ สูตรระยะสั้นนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวได้เลข5ครับพ้นออก5 0 5ก็มาที่หลัก10ล่างอีกครับ ถูกเป็นงวดที่4เอางวดต่อมางวดที่5สูตรได้เลขงวดที่5สูตรได้เลข5อีกนะ ครับ5มา3งวดเลยซ้อนเลย นะ แล้วก็มาที่หลัก10ด้วยนะครับเลข5เนี่ย นะครับ5มาที่หลัก10เลย ทั้ง3งวดเลยฮะนี่งวดนี้ งวดนี้รวมทั้งงวดที่ผ่านมานะครับมาที่หลัก10เกินไปเจ้านายเอ้ยกองสลากเอาตัวเลขตัวเดิมมาออก นะ ไอ้เลข5 4เนี่ยร้อยวันพันปีงวดที่ผ่านมานะ ไม่เคยออกนะครับมันก็ดันเอามาออกนะ เดี๋ยวดูดิ เอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนฮะล่าง สูตรที่2ในคลิปนี้ฮะวิธีทำ10ล่างบวกกัน2ครั้งบวก10 3ตัวหน้ากันที่1 1ครั้งบวก10 3ตัวหน้ากันที่2 1ครั้งแล้วก็บวกหน่วย3ตัวท้ายกันที่1 2ครั้งแล้วก็บวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก3คงที่ เอาบวกกันดูฮะ5 5ลงท้ายเลข0 0 3เป็น3 3 3ลงท้ายเลข6 6 1 6บวก1ลงท้ายเลข7 7 7 เฮ้ยไม่ใช่5 5ลงท้ายเลข0 0 3ได้3 3 3 ลงท้ายเลข6 6 1ลงท้ายเลข7 7 1ลงท้ายเลข8 8 6ลงท้ายเลข4 4บวก3คงที่ลงท้ายเลข7อีกนะชนกันที่เลข7ฮะ สูตรเก่าก็ได้7สูตรใหม่2สูตรนี้ ก็ได้เลข7อีกนะครับงวดนี้ชนกันที่เลข7ทั้ง3สูตรเลย นะครับก็ ทั้งเก่าทั้งใหม่พิจารณาเอาใครชอบเลข7ล่างเหมือนผมงวดนี้ จัดไปใครไม่ชอบมองผ่าน นะครับงวดประจำวันที่ 16/3/68 รอลุ้นกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ใครชอบเลข7 7ล่าง งวดนี้ชนกัน7แต่7มานี่ผมวางไว้ที่หลักหน่วยนะ ตามสูตรผมเลย เดี๋ยวอีกพรุ่งนี้เมื่อเร็วนี้เดี๋ยวผมมาสรุป3ตัวบน2ตัวบนให้2ตัว3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ